มาดูชุดที่สองนะครับชุดที่สองชุดแรก ก็แทบจะหมดเลยนะชุดแรกนี่จะเหลือแค่เนื้อเงินอย่างเดียวนะครับชุดแรก ชุดที่สามรูปเหมือนปั๊มแปดสิบสี่ปีนะครับ เนื้อทองแดงนะออกจากวัดสามร้อย อันนี้เนื้อผิวไฟทองแดงผิวไฟนะครับ อันนี้เนื้อทองแดงลมดำนะครับ หลวงพ่อจรัญนะหลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อจรัญ
ส่วนมันจะเปิดบัญชีธนาคารได้ภายในกี่ปีมันก็เรื่อง
หลวงพ่อจรัญ
เองตอนเองโอนเองอยู่บ้าน
รูปเหมือนร้อยองค์นะครับแปดร้อยบาทรูปเหมือนร้อยองค์
บ้านบ้านอยู่ที่ไหน
รูปเหมือนร้อยองค์แปดสิบสี่ปี รูปเหมือนร้อยองค์แปดสิบสี่ปี รูปเหมือนร้อยองค์ทำไมแพงจัง เนื้อเงินหรือเปล่า
ไอ้บัญชีมันไม่ได้ไปใช้โกงเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต้อง ถ้ามันโดนอายัดแล้วเดี๋ยวมันก็วิ่ง
ไม่น่าไม่น่าใช่
อืมเรานั่นแหละนะเบื้องต้นเราตามนี้
เจ็ดรอบนะ
ยอดมันเท่าไหร่ชิด เออ
รูปหล่อแปดสิบสี่ปี แปดร้อยถ้าเป็นเนื้อเงินก็ โชคดีไปนะครับ รูปหล่อ พ่อจรัญ หนึ่งสองหก ห้าร้อย หลวงพ่อจรัญแปดสิบสี่ปี เจ็ดแปดพันห้าบวกหกสองพันหนึ่ง สองพันหนึ่งชุดนี้เอาแค่พันห้านะครับชุดนี้หลวงพ่อจรัญสี่องค์เนี่ยพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็เตารีดเนี่ยเตารีดหลวงพ่อเพียรเนี่ยองค์ละสี่ห้าร้อยเนี่ย ได้ไหม โอ้จะวัดร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้เป็นเงินสี่ห้าร้อย เตารีดคู่นี้เอาหกร้อยนะครับคู่นี้หกร้อยบาท นี่ หนุมานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีห้าปีห้าหกชมรมเซียนเทพจัดสร้างเพื่อสืบ พระพุทธศาสนาเนื้อเงินนะครับรูปหล่อเนื้อเงิน หลวงปู่ทิม เป็นย้อนยุคหนุมานรูปหล่อเนื้อเงินหลวงปู่ทิมสืบทอด พระพุทธศาสนานะครับชมรมเซียนเทพ ก้นมีมวลสารด้วยนะครับ ต่อโค้ดด้านหลัง เนื้อเงินเนี่ยออกจากวัดเนี่ยอย่างน้อยต้องมี สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะอันนี้เอาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เลทสี่บาทหลวงพ่อกลวยปีหกสองเนื้อเงินเนี่ยอันนี้มี สี่พัน แน่นะครับมี สี่พัน แน่นอน เลทสี่บาทนะครับหลวงพ่อกลวยเนื้อเงินปีหกสอง สภาพสวยเหมือนเพิ่งออกจากวัดนะครับ เอา สองพันห้าร้อย นะเอา สองพันห้าร้อย บาทนี่ ได้มาไม่แพงก็ไปไม่แพงนะ สองพันห้าร้อย หนุมาน พันห้าร้อย นะครับแล้วก็เหรียญแล้วก็เหรียญชุดนี้นะฮะ ชุดนี้มีหลวงพ่อเกาะนะครับหลวงพ่อเกาะ หลวงพ่อเกาะหกสิบห้าปีรุ่นหกสิบห้าปี วัดท่าสมอน่าจะเป็นอายุหลวงพ่อหรือเปล่า พระศรีอริยะเมตไตรปีสามสามสี่ลพบุรีนะครับ เหรียญวัดป่าอุดมสมพรหลวงอาจารย์ฟั่นนะ แท้ อาจารย์ฟั่นนะไม่เป็นไรรวมๆกันไว้นะครับ รูปหล่อจอบหลวงพ่อเงินรุ่นพิเศษนะครับ เหรียญประจำวันเนื้อตะกั่วนะวันอาทิตย์ไม่รู้ที่ ก็เสมา หลวงพ่อพิมพ์ไม่รู้ที่ไหนนะ หลวงพ่อพิมพ์วัดวิหารทองอ๋อจังหวัดชัยนาทนะครับ แล้วมีกล่องหลวงปู่นะสองกล่องนะครับหลวงปู่นะวัดหนองบัว นอนกล่องเลยปีห้าศูนย์ทันตัวนะหลวงปู่นะลูกศิษย์หลวงปู่สุขนะครับ แล้วก็หลวงพ่อโมนะครับวัดนกออกวัดนกนะวาจาสิทธิ์นะออกวัดนกย้อนยุคนะครับ วัดกลางห้วยกดหลวงพ่อเวียงนะครับวัดกลางห้วยกด แล้วก็เหรียญย้อนยุค หลวงพ่อพรหมส่งน้ำร้อยหนึ่งปีนะครับนอนกล่องผิวไฟสวยๆเลย หมดนี่นะห้าในกล่องเนี่ยห้าองค์นะครับ แล้วพระเลี่ยมอีก หกองค์ เอาพันหนึ่งนะครับจุดนี้พันหนึ่งอ่ะพันหนึ่งให้ให้ไปเลยนะครับใครสนใจก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับไลน์ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ